ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกสมประสงค์มีสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ พระพุทธเจ้าคาคารด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการินีพิริยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย
ช่องวังหลวง
ผู้บัญชาการทหารเรือผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และคณะกรรมการจัดหาทุนค่ะ จากนั้น เสด็จพระราชดำเนิน ไปถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นพระราชทานเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาท สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ และต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานเงินเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ เพื่อใช้ในอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลอดจนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุน นอกจากนี้ยังได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทรัพย์สิ่งของเพื่อสมทบทุนอาคารนวมินทรบพิตร
ช่องวังหลวง
แปดสิบสี่ พรรษามาอย่างต่อ เนื่อง จนกระทั่งถึงวันอันเป็นมงคลฤกษ์ในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารในวันนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาสิริราช หนึ่งร้อย ปีค่ะ เมื่อถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะแล้ว จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ทรงศีล ก่อนที่ประธานสงฆ์จะถวายศีลในลำดับต่อไปค่ะ พระเถรานุเถระในพิธีวันนี้นะคะ ได้แก่สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยาราม สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระอุดมปรีชาญาณวัดไตรมิตรวิทยารามพระพรหมวิสุทธาจารย์วัดเครือวันวรวิหาร
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
พระพรหมเสนาบดีวัดปทุมคงคา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พระธรรมโพธิวงศ์วัดไทยพุทธคยา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระเทพคุณาภรณ์วัดเทวราชกุญชร พระราชจริยาภรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
และพระราชมหาเจติยาภิบาล
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วัดอรุณราชวรารามค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ช่องวังหลวง
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา และผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณที่นี้ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีมาทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลพระกรุณาเกี่ยวกับ อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา โดยสังเขปดังนี้ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดทำโครงการก่อสร้างศูนย์การแพทย์พร้อมระบบสาธารณูปโภค ทดแทนกลุ่มอาคารสามหลังได้แก่ อาคารหริจันทร์ปาวา อาคารพระอก ครบ สุภัตราระเบียบ วงจร เพื่อเป็นการเพิ่มพูนคุณภาพและประสิทธิภาพด้านบริการ การนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่ออาคารว่า อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา มีความหมายว่าอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงเป็นใหญ่ รัชกาลที่เก้า เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา สูง ยี่สิบ ห้า ชั้น มีชั้นใต้ดิน สองชั้น แบ่งการใช้พื้นที่ตามลักษณะงาน ประกอบด้วยงานบริการผู้ป่วยนอก งานบริการตรวจทางห้องปฏิบัติการ และการตรวจพิเศษต่างๆ รองรับการบริการผู้ป่วยนอกได้ประมาณ ห้าแสน รายต่อปี ผู้ป่วยในประมาณ สองหมื่น รายต่อปี สามารถให้บริการทางการแพทย์และการตรวจรักษาผู้ป่วยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยได้อย่างครบวงจร มีประสิทธิภาพเทียบเท่ามาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงทางเดินยกระดับ และทางเชื่อมระหว่างอาคารนวมินทรบพิตรกับอาคารอื่นๆ เพื่อความสะดวกคล่องตัวและปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ รวมทั้งปรับปรุงสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ให้สวยงาม ปัจจุบันการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์และเปิดบริการประชาชนมาได้ระยะหนึ่งแล้ว บัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลฤกษ์ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสเบิกศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภากราบบังคมทูลเบิกผู้สนับสนุนการจัดสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด รายและขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หลังจากที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษากราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างอาคารและขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ หลังจากทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งนับว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เป็นช่วงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ที่อาคารสำคัญแห่งนี้ จะได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการนะคะ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรตุริยางแล้วเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเถรานุเถระในพิธีค่ะ